และก็แน่นอนนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนสมัยทำงานต่างๆ มากมายเลยนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะสามารถขอบคุณได้ออกอรรถรส
สวัสดีค่ะ พี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะ พี่เมนี่เป็นนายพิธีพิธีกรแม่งานรันคิวมืออาชีพสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะเลยค่ะ
สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่มินี่ทำเกี่ยวกับคำขอบคุณจากใจบ่าวสาวออกไปต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ เป็นการตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็ทุกคนก็น่ารักมากๆเลยใช่ไหมอยากจะเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่น่ารัก แล้วก็ประทับใจให้กับแขกในงาน วันนี้ค่ะพี่มินี่ก็มีอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ นอกจากบ่าวสาวแล้วใช่ไหมคะ ที่จะต้องพูดขอบคุณแขกในงาน แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันที่จะต้องขอบคุณแขกในงานนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองนะคะสำหรับบางบ้านนะคะ ก็อาจจะแบบว่า คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะพูดกล่าวขอบคุณยังไงให้ครบถ้วนนะคะ จริงๆพี่เมนี่ก็มีร่างสคริปต์นะคะ จดเป็นหัวข้อ
รับรอง
ว่าสามารถขอบคุณได้อย่างครบถ้วน และยังสร้างความประทับใจให้กับแขกในงานอีกด้วยค่ะขอบคุณที่1นะคะ เป็นการขอบคุณประธานในพิธีนั่นเองนะคะ ประธานในพิธีเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้งานในวันนั้นราบรื่นแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะ แล้วเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวที แล้วก็ร่วมอยู่ในซีนสำคัญในช่วงเวลาที่ประธานในพิธีอวยพรแล้วก็ดื่มฉลองให้กับคู่บ่าวสาว ดังนั้นนะคะ เมื่อประธานได้ทำการดื่มฉลองเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประธานก็จะลงเวทีไป ก็จะยังเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่ยืนอยู่กับคู่บ่าวสาว ดังนั้นนะคะ คนแรกที่ทางคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะขอบคุณก็คือประธานในพิธีนั่นเองนะคะ ซึ่งประธานในพิธีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานที่ มีความสำคัญหรือว่ามีความผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ หรือนะคะจะเป็นตัวแทนผู้บังคับบัญชาหรือว่าเป็นเจ้านายหรือเป็นบุคคลสำคัญของทางคู่บ่าวสาวก็แล้วแต่นะคะ ในการกล่าวขอบคุณก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นั้นนะคะ ได้มีการเท้าความถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับประธานท่านนี้สักเล็กน้อยว่าทำไมจึงเป็นท่านนี้สตอรี่ที่ผูกพันกับครอบครัวมายังไงบุคคลท่านนั้นได้ถูกเลือกเป็นประธานในพิธีเท่านั้นเองค่ะมาถึงขอบคุณที่2แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็มีเกริ่นไปแล้วใช่ไหมขอบคุณที่2ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ขอบคุณค่ะ แขก VIP หรือว่าบุคคลสำคัญเป็น partner ต่างๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าก็เชื่อว่าในงานสำคัญแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีบุคคลที่ มีความสำคัญในชีวิตคุณพ่อคุณแม่อีกหลาย ๆ ท่านเลย ที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อยากจะร่วมอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงบ่าวสาวด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่างานแต่งงานเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ สามารถดึงคนจากทั่วสารทิศแล้วก็บางคนไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยได้กลับมาเจอกัน รวมถึงบุคคลสำคัญหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะนานๆได้ติดต่อไป แต่เมื่อรู้ว่ามีงานมงคลแล้วก็ยังเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้ความสำคัญ แขก VIP นี้อาจจะรวมถึง partner หรือว่าคู่ค้าที่มีผลหรือมีส่วนได้ส่วนเสียทางธุรกิจอื่นๆด้วย อันนี้ก็สามารถรวมขมวดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เลยค่ะขอบคุณที่ 3 ค่ะ เป็นการขอบคุณญาติๆนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวรวมถึงนะคะ เพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่างานแต่งของลูกๆนะคะ ส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นงานรวมญาติรวมเพื่อนรวมรุ่นนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ไปโดยปริยายเลยนะคะ จริงๆหลายๆคนก็จะแบบมีความแบบโอ๊ยเนี่ยมีแต่ญาติคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนั้นเนี่ยนอกจากน้องๆนะคะ ที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะมีความสุขแล้ววันนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันเลยที่มีความสุข นั่นก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะเชิญบุคคลต่างๆที่จะทำให้เขามีความสุขเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ ถ้าเรามองในแง่ดีก็เหมือนกับเราได้ตอบแทนแล้วก็ได้กตัญญูจากคุณพ่อคุณแม่นะ ที่วันนั้นเนี่ยทำให้เขามีความสุขทั้งทางตรงที่เราได้แต่งงานแล้วก็ออกเรือนไป แล้วก็ยังได้พบปะกับบุคคลสำคัญหลากหลายมากมายเลยนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็จำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่จะได้โอกาสนี้ในการขอบคุณบุคคลเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติที่สนิทอยู่แล้วนะคะ มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าจัดงานนี้ต่างๆ รวมถึงญาติที่นานๆอาจจะได้เจอกันทีญาติห่างๆที่ยังอุตส่าห์ให้เกียรติในการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดี และก็แน่นอนนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนสมัยทำงานต่างๆ มากมายเลยนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะสามารถขอบคุณได้ออกอรรถรสน่ารักเลยทีเดียวนะคะ บนเวทีพอพี่เมนี่เจอมาหลายงานแล้วนะคะ ก็ซีนนี้เป็นอีกซีนหนึ่งที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับแขกในงานได้ไม่แพ้ซีนอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่ 4 นะคะ เป็นการขอบคุณค่ะแขกผู้มีเกียรติโดยทั่วไปนะคะ ของทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมถึงเพื่อนๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการขอบคุณโดยรวมเลย เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่สามารถได้พูดออกมาได้หมดเนาะที่อุตส่าห์เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี ก็เรียกว่าเป็นการขอบคุณภาพรวมทั้งหมดจากใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เมื่อขอบคุณทั้งหมดแล้วนะคะ ยังไม่จบนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะ เราจะเห็นหลายๆงานเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีการแบบขอโทษขอโพยด้วยเนาะว่า ถ้าหากสมมติว่ามีอะไรที่บกพร่องต่างๆเนี่ยก็จะขอน้อมรับเอาไว้แล้วก็เป็นตัวแทนในการขอโทษนะคะ ได้ยินทุกๆงานเลยนะคะ ก็แบบหากผิดพลาดประการใดอันนี้เข้าใจนะคะ แต่ว่าในหลายๆงานเนี่ยฟังแล้วก็เหมือนกับเป็นการแบบว่าแบบ ตำหนิตัวเองในทีนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะแล้วก็ฟังดูแล้วอบอุ่นมากขึ้นกว่าเดิม อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เปลี่ยนเป็นการกล่าวขออภัยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่ 5 ไปเลยละกันเนาะว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กล่าวขออภัยนะคะ แขกในงานในวันนี้หากไม่สามารถดูแล ต้อนรับได้อย่างทั่วถึงทุกๆคน เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีคนมาให้กำลังใจและมาอวยพรกันอย่างล้นหลาม ทางนี้ต้องกล่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแค่นี้ก็พอนะคะ มันก็จะดูว่าโอเคเราเนี่ยให้ความใส่ใจแล้วก็แคร์ในความรู้สึกโดยที่ไม่ต้องมาตำหนิตัวเองนะคะ ให้แบบว่ารู้สึกว่ามันมีข้อบกพร่องต่างๆ เพราะว่าหลายๆ ข้อบกพร่องนั้นเชื่อเลยว่าแขกก็จะไม่ทราบกับเราหรอกนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามดูแลแล้วก็แก้ไขรวมถึงทีมงานและก็บ่าวสาวก็ต้องพยายามจัดการดูแลให้ออกมาดีที่สุดอยู่แล้วละค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาขอบคุณสุดท้ายอยากจะให้ปิดตอนท้ายสุดนะคะ เป็นหัวข้อที่ 6 เลยนะคะ ข้อนี้สำคัญแล้วก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะมีการพูดในหัวข้อนี้ อยากจะให้ดึงจังหวะนะคะ กลับมาเมื่อสักครู่นี้อาจจะมีการขอบคุณสวนเสเฮฮาด้วย mood and tone ที่สนุกสนานเป็นกันเองถูกต้องไหมคะ แต่ในข้อที่ 6 นี้ล่ะค่ะจะเป็นซีนที่จะดึงให้บรรยากาศเนี่ยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ 6 นะคะ นั่นก็คือเป็นการขอบคุณครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเรามีลูกสาวใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะขอบคุณครอบครัวฝั่งเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะ ที่ให้การเอ็นดูแล้วก็ต้อนรับลูกสาวของเราในฐานะของครอบครัวของเจ้าสาว ก็ ขอบคุณแล้วก็ยินดีอย่างมากที่ได้เจ้าบ่าวมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา และหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มองไปที่เจ้าบ่าว แล้วก็ขอบคุณเจ้าบ่าวพูดชื่อไปได้เลยนะคะ อาจจะเรียกแบบลงท้ายด้วยลูกหรืออะไรก็ว่าไปทำให้บรรยากาศดูอบอวลและน่ารักมากยิ่งขึ้น ถ้ายิ่งเป็นคุณพ่อพูดเนี่ย มันจะได้ซีนเหมือนลูกผู้ชายคุยกันมากๆเลยค่ะ คุณพ่อนะคะ ให้มองนะคะไปที่เจ้าบ่าว จังหวะนี้ละค่ะ ช่างภาพช่างวิดีโอต่างๆเนี่ยเขาจะได้ภาพที่สวยงาม แล้วก็เป็นภาพความประทับใจ และที่สำคัญเนี่ยเจ้าบ่าวเขาก็จะอินกับคุณพ่อด้วยนะคะ ในการที่จ้องตาแล้วพูด แล้วก็ฝากฝังลูกสาวของเราให้เจ้าบ่าวได้ดูแลและต่อท้ายด้วยการอวยพรสั้นๆก็พอนะคะ เท่านี้ละค่ะก็จะเป็นการจบ การอวยพรทุกสิ่งอย่างแล้วก็จะสร้างซีนบนเวทีให้ตราตรึงเชื่อว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ของฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะต้องซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่เมนี่ก็ร่างเนาะจากประสบการณ์ด้วย แล้วก็จากการ create นะคะขึ้นมาว่าในแต่ละการขอบคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการแค่พูดออกไปนะคะ แต่ว่าในแต่ละช่วงของการขอบคุณเนี่ยยิ่งเดี๋ยวนี้มีการบันทึกวิดีโอ ก็จะมีการตัดนะคะถ้อยคำที่เป็นคำดีๆแล้วก็เป็นถ้อยคำที่สร้างความประทับใจในวันนั้นเนี่ยเอามาใส่ไว้ในวิดีโอด้วยเชื่อว่าในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เวลาเรากลับมาย้อนดูก็จะทำให้เราระลึกถึงแล้วก็รู้สึกประทับใจในทุกๆครั้งและเชื่อว่านะคะถ้าได้นำเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศเนี่ยดูแล้วอบอุ่นเชื่อไหมคะบางงานเนี่ยถึงกับมีน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆอยากจะให้ทุกๆคนนะคะได้นำไปปรับใช้แล้วนอกเหนือจากงานแต่งงานแล้วสามารถนำไปปรับใช้กับงานอื่นๆได้ด้วยนะคะก็หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้ทุกๆคนนะคะเตรียมงานแต่งงานเองได้อย่างประทับใจแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นถ้าใครนะคะอยากจะติดตามเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับดีๆสำหรับการจัดงานแต่งงานนะคะพี่มินนี่ก็มีลงคลิปทุกๆวันนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe กันด้วยนะกดสั่นกระดิ่งด้วยเพราะว่าถ้ากด Subscribe แล้วไม่สั่นกระดิ่งก็จะไม่รู้นะว่ามีคลิปใหม่ๆลงแล้วรวมถึงใครที่อยากที่จะได้ไอเดียอื่นๆนะคะแล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับพี่มินนี่ในช่องทางอื่นๆก็พิมพ์คำว่า ManieThing ได้เลยนะคะเอาไว้พี่มินนี่ก็จะกลับมาพบกันใหม่ใครที่มีคำถามฝากไว้ได้นะคะว่าอยากให้พี่มินนี่ทำหัวข้อเกี่ยวกับอะไรบ้างสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ